สวัสดีค่ะ มาถึงบ้านอัมราแล้วค่ะ วันนี้เจสีไม่มาค่ะนั่งขึ้นปากซองค่ะ แล้วก็นั่งมีเลขไทยนะเลยบ่ได้มา วันนี้มาคนเดียวค่ะ นางทำอะไร
ก็ไปแล้วไปพวกคู่นั่นนะ แจ้งที่กันที่มันในการ
สวัสดีค่ะป้าบุญ
อ้าวกินข้าว
ฉันกินและฉันก็มา เธอกินข้าวกันอย่างเฮ้ย กินข้าวกับอะไรคะ
ก็ฝาก
พอล่ายังบ่มาบอก
สวัสดีค่ะอันนี้อาหารกินของบรรดาผี ต้มกระดูกหมา กระดูกปลาลืมลืม
<laughs>
มาพี่น้องมากินเก่าน้ำกันเจ้าค่ะ
อ้าวเป็นตัวติตัวเด่นนะ เออมันนี่คือฮ้อนบ่เฮ้ย
ฮอดนะมันนะ ไม่ซ่อมไปเลยได้ปะฮอด
ได้ยามแรงน่ะ
มามาพี่น้องมากินข้าวกัน นางสีไปไหน
นางไปปักซองฉันละแต่งตัวถานางตั้งแต่ เช้าๆนางว่านางไปเบิกเงิน
นางไปยัง
แต่งตัวถานางแต่เช้าพุ่นนางก็ว่าอั่นไปปักซองบ่ทันมาอยู่
ไปเบิกเงินให้ลูกให้ร้านนั่งหรือบอก
เออไปเบิกเงินให้อันคงจะส่งไปอัน
ใช่เนาะ
ให้หลานสาวนางอยู่เวียงมั้ง
ลูกน้ำนางเนี่ย
อุกนั่นแหละนางก็เห็นว่าเอาได้ดิ
สิว่าอะไรยังก็มีแต่นางเนาะ
เออ
ที่จริงนะก็หลานชื่อนั่นนะ
หลานก็เลย
ผัวของหลาน
หลานก็บ่มีหั่นเด้เฮ้ยก็อาศัยนำนางคือเก่า
อาศัยนางเบิดทุกคนนะ
ค่าอยู่ค่ากิน ก็นางเป็นตัว
ลูกพี่ลูกน้องยังรวมนางเปลี่ยว
เออ
นางก็เป็นประสาทละบัดนี้
<laughs> นางเป็นประสาท
นางแห่งเป็นประสาท
เออนะ ก็นางประสาทอยู่แล้วนางคิดหลายอยู่แล้วบัดนี้มาเจอแบบนี้นางแฮงเห็นบ่เมื่อวานตอนเฮาอยู่นั่นน่ะนางงอยๆๆๆอยู่บ่ นางเปลี่ยน นั่นปึ๊บปั๊บเลยน่ะ
เอาไอ้ใหญ่เพิ่นก็ว่าเอา เหมาะตอนตอนใช้กระถ่ายอัน เดี๋ยวเปิดกล้องเด้
อืมพอหลังจากจบหั่น
แต่ละคนก็บ่ได้ชื่นเต้น ไอ้เพิ่นน่ะเปิดโทรมา ได้เสื้อคนดีกันดูสีหน้าแต่ละคน ไม่ตื่นเต้นเลย
ก็ตื่นเต้นอยู่แต่แบบนางก็แบบ มันก็โอเคมันก็สวยดีนะ
หมายถึงว่าไม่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 ตื่นเต้นกันเลย
ไม่ใช่ว่าไม่ตื่นเต้น
ดูนะสีก็หงอยๆอืมนางก็เลยบอกนางมีปัญหา
ก็นางคิดอันนั้นอยู่แหละ อืม ใช่ ก็เธอทำให้พวกเราก่อยไปด้วยไง เป็นเรื่องของเรื่องน่ะ คือถ้าคนหนึ่งมันไปแล้วเฮ้ยมันก็เฮ็ดให้ คนในกลุ่มแบบว่า เนาะ
แล้วอีกอย่างฉันก็ผิดเอง เพราะว่าฉันไปถ่ายอร่อย
ที่
สวยไม่พร้อมไง
<laughs> ก็ใช่เลยเราก็ไม่รู้เนี่ยตอนแรกเราก็ไม่รู้นะเพราะเห็นอ้าว พอมองหน้าไปอ้าวพอนางเปิดไอ้ ที่พี่สาวนางส่งมาน่ะ แต่ก็อ๋อ รู้แหละ
เนาะควันขโมงสงเส
ตอน
ง
ตอนใส่ชุดไอ้ ไอ้นั่นนางก็ยังหัวเราะอยู่ดิ โอ้ย
ชุดคริสต์มาสเหรอ
เออ นางก็ยังแฮปปี้อยู่ตอนนั้นน่ะ
เออมันก็ happy อยู่แล้วแหละ
เออ
ก็ตอนนั้นยังไม่มีข่าว
ก็นั่นแหละ พอหลัง
ว่าแล้วฉันว่าแล้วเห็นหัวหล่อนขำน่ะ เห็นหล่อนหัวจะเป็นจะตายไง
<laughs> นางคือนางสนุกไปผิดปกติอะไรประมาณ
หัวเราะฉันนะแม่ สนุกผิดปกติอะแม่
เออ
สุดท้ายนั่งกำลังนั่งนะ หงอยค่ะ
<laughs>
เออผีเข้าผีออก
วันนี้ไม่เห็นมีใครมาเลยบะองค์บะเอื้อก็ยังไม่มาเหรอ อ้าว
ไม่มีอะไรทำนะ
อ้าวก็ไหนว่าจะมาไอ้นั่นจัดไฟ
ไม่รู้จะจัดเป็นหรือเปล่า โอ้ยจะไปต้มป่านจางโพดจางโพดขึ้นสมุนไพรอีหยัง
ก่อนนางเมื่อวานนางเอาไฟใหายมาบ่แม่นบ่ เออนางก็ว่านางสิตามมาจัดอยู่เด้ กินน่ะมันเป็นแต่แซ่บแน่โอ้ยกินนะก็ได้
ฉันกินเค็ม จางจะคือต้มจืดป่านี่แม่
มันบ่แม่นจางหรอกเธอน่ะกินเค็ม
น้ำปลาจนใช่น้ำปลา
<laughs> แจ่วก็น้ำปลาค่ะ
แต่ยังจางใส่น้ำปลาก็ได้
ป่าเอามาแต่เมื่อวานนี่บ่ ป่าตัวใหญ่ๆป่าที่ว่าอันจ้ำมื้อนั้นน่ะบ่
เขาเอามาไปใส่ จะเข้ามาใส่
อ่าเฮ้ยก่อยเธอยังบ่ทันเบิดอยู่ติ ก่อยหรือมัน
ก่อน
ตั้งแต่ตอนนั้นน่ะบ่ ป้ายังอยู่นะ
แม่สกัดตักแห้งเลย
โอ้ เด็กๆไปโรงเรียนหมดค่ะวันนี้
ไปดีพี่น้อง
โอ้ ยแล้วยังอันยุ่งเข่าใส่เงินนางนะ
ย่างย่างตั้งหาก
<laughs> เฮ็ดดีๆเด้อค่ะเดี๋ยวขโมยสิขึ้นได้
ว่าให้แล้วมันนี่ละ คนเขาขึ้นตอนบ่าย เหล่าใส่เหล่าใส่เขา
เราใส่เข่า
พอเหล่าเหล่าใส่เงินค่ะ
เราใส่เงินก็เดี๋ยวว่าเธอว่านะ
โกดังเงินค่ะ
คนดังเก็บเงินนางนะคะ นางสวยและรวยมากนางว่า พี่เก๋ส่งเก่งๆมาว่าท่านได้ตอบเราอยู่ไหน ส่งมาถามเรื่องเพลงนะ
เอาหล่อนมาเราจะปล่อยเพลงเหรอ
ฉันปล่อยลงไปแล้วเธอยังไม่ได้เข้าไปดูของฉันเลยเหรอตายตายยังไม่ดูตัวเองเลยนะ อำมาลาน่ารักก็แบบ มี เอฟซีแบบ
น่ารักขึ้นหน้ามันใจ
น่ารักอำมาลาน่ารัก เพราะใน เอ็ม วี เรามีแค่สามคน มันไม่มีพอลล่าก็เลยไม่ได้พอลล่า
ตอนเกี่ยวข่าวอันบ่
เออตอนเกี่ยวข่าวอันดูชันนั้น
ป้าดเก็บมาหอดทุกมือเก็บคลิปนะ
อ้าว ก็เก็บไว้สิเอาไว้เอาไว้ตัดต่อ เอ็ม วี
เปิดพังให้หน่อยนะ
บอกฉันทำไม่เป็นให้บอกไม่ได้ทำหน้าปกเพลงเหรอครับ
มีแต่ลงเลยบ่
เออลงเลย คนทำบ่เป็นนะเฮ้ย เลยนางซีว่ามันก็ฮัดอันเฮ็ดหน้าปกหน้าปกแน่คลิปฉันเฮ็ดบ่เป็น
โหลดมากก็ใส่ไปได้บะ
โตมาก็ใส่บ่ได้อันน่ะโตเธออันบอกนั่น มันบ่ให้ใส่ ฉันก็เลยโอ๊ย ฉันทำไม่เป็นหรอก
มันให้ตัวใดก็เอาละบ่
เออมันให้เท่าไรก็เอาไปตามมีตามเกิดนั่นนะคะ ก็คนเฮ็ดบ่เป็นเนาะสู่
YouTube นะกดมาใหม่แล้วเข้าไปดูเห็นยัง
ว่า
เข้าไปดูยอดอะ ยอดยอดรายได้อะ
เป็นยัง
มันให้กรอกใหม่หมดอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเหรอ
อืมเพราะไงฮะ YouTube นะ
โอ้ตายแล้ว
อืม กดมาใหม่อีกแล้ว เข้าไม่ได้เธอลองเข้าดู
เหรอ
ของพระลากเข้าไม่ได้ ให้กรอก
แต่ว่าฉันเข้าอยู่นะเมื่อเช้าน่ะ เข้าดูอยู่นะ
ของคนอื่นยังได้นะ
เออ แต่ว่าฉันก็เข้าได้อยู่นะเมื่อเช้าน่ะ ยังไงอ่ะ ฮะอันนี้มันหมายความว่ายังไง
เอ็ม วี มันจะ เป็นมิก
คือยังไงอ่ะ
มันจะดูดีกว่าไง
เหรอ
เพื่อการค้นหาของช่องของเพลงของเธอไง
ทำยังไงอ่ะ
ทำเป็นอัลบั้มไง
เธอต้องทำให้ฉันนะฉันทำไม่เป็น
ทำเป็นอัลบั้มแต่เพลงเดียว
เออเธอทำให้ฉันด้วยเด้อ ฉันทำไม่เป็นจริงๆฉันทำไม่เป็น
โอเคทำได้
โอเคค่ะวันนี้ ให้อำมาลาจัดการค่ะ ได้พันกว่าแล้ว
เธอต้องนั่งหน้าปกสวยๆต้องแต่งสวยๆสิ หน้าปก
จะมาเธอเธอเธอกับฉันด้วยเลยก็ด้วยกันแหละ เราต้องรอเจสซี่ด้วยไหม
อัลบั้มของเธอ
อ้าวมันเป็น เอ็มวี
ฉันแค่ตัวประกอบ
อ่ะมา เอ็ม วี ก็มันอยู่ด้วยกัน เราจะไปแยกกันไม่ได้ <laughs>
มีสามคนแต่ไม่มีเพลงฉันบ้าเหรอ
อ้าว ไม่มีเพลงฉันแต่เธอก็เป็นตัวแสดงกับฉันอยู่น่ะ <laughs>
อืมเป็นบะแสบเด้ต้มป่านี่ดิ
มันบ่แซ่บเพราะว่ามันบ่เค็มแม่นบ่ อืมคันมันเค็มน่ะมันคือสิแซ่บอยู่ดอก โอ้ยสิได้ทำอันน่ะปกใหม่อีกแล้วนะคะ พี่น้องคะคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้เลยเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าแล้วก็ สีสาภาษาแตกน้ำเด้อจ้าทีมงานเบิร์ดสุขุสุขคนเด้อค่ะขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาให้ กำลังใจเจ๊ทุกๆคนเด้อจ้าสวัสดีจ้า
กินข้าวต่อ